ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะเข้าสู่การแข่งขันนะครับการแข่งขันร่ายรำไหว้ครูมวยไทยและมวยไทยแบบโบราณนะครับเป็นการต่อสู้อย่างไรนะครับเราก็จะได้รับชมนะครับแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงชุดคีตะมวยไทย
มือบังคมก้มกราบน้อมลำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอน เทพพนมพรหมสี่หน้าอรชร ไหว้ขอพรศิษย์มีครูจึงสู้กัน
เออ ประนมกรบังคม ก้มกราบครู สอนต่อสู้ด้วยลีลา ให้กล้า หาญ ด้วยแม่ไม้มวยไทยให้เชี่ยวชาญเอ่ยชนะมารรานศัตรูคู่ชิง ชัย อันมวยไทยมรดกไทยมรดกโลก สู้ข้าศึกปกป้องโศกอย่างยิ่ง ใหญ่ เลิศกีฬาเรื่องชื่อ ระบือไกล เอ่ย อนุรักษ์มวยไทยคู่ไทย เธอ
เทพพนม พรหมสี่หน้า สิงหายาตรา ช้างประสานงา หนุมานประสานกายนา รายแปลงสอน แม่ไม้มวยไทยนำทางเข้าไปสู่ชีวิตพเนจรใต้แสงตะวันร้อนนกกาจับคอนเคียงคู่รวงรัง แต่ชีวิตที่ตัวคนเดียวบนทางสายเปลี่ยวที่ไม่สิ้นหวัง หมัดมวยก็คือพลังฝ่าฟันให้ถึงฝันดังใจมุ่งหมายชีวิตลูกผู้ชายยอดแม่ไม้มวยไทย ลูกหลานจำขึ้นใจ ของดีฟันขาว หมัดเท้าศอกเข่ารีบตื่นแต่เช้าฝึกฝนตนเองสอหาครูมวยเก่งๆต่อเติมความฝันพิส่งมวยไทย ความอดทนไม่มีใครเท่า จึงก้าวหน้าเกินกว่าใครๆจนโชคชะตาได้พาไปชกกับรุ่นใหญ่ต่อหน้าพญาตา บากบั่นมาทั้งชีวิตเขาทุ่มอุทิศให้การต่อสู้ เมื่อโอกาสได้เปิดประตูเขาสู้สุดแรงสุดใจสุดกายทองดีฟันขาวเรื่องราวของลูกผู้ชายผู้ เกิดมากับลมหายใจเข้าออกศอกเข่าหมัดเท้านำทาง บากบั่นมาทั้งชีวิตเขาทุ่มอุทิศให้การต่อสู้ เมื่อโอกาสได้เปิดประตูเขาสู้สุดแรงสุดใจสุดกายทองดีฟันขาวคือเรื่องราวของลูกผู้ชายผู้เกิดมากับลมหายใจเข้าออกศอกเข่าหมัดเท้านำทาง ยอดแม่ไม้มวยไทย ทองดีฟันขาวทองแท้ไม่เคยกลัวไฟ นายทองดีฟันขาว
អាចារ្យអកអុយក៏ចូលមកនើអុយតែស្រួលខ្លួនស្រួលប្រាន
នោះហើយចូលមកទៅ
ជប់ជប់ជប់ គ្រូអើយគុណអើយគ្រូអើយឆាប់មកអើយ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนโรงเรียนขุขันธ์นะครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับการโชว์ชุดนี้นะครับ ดีกรีนะครับ ล่าสุดนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับการแข่งขันมวยไทยมหาชนนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสวยงามไหมครับ ครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้ชมกันอย่างเต็มที่นะครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะเข้าสู่การแข่งขันนะครับการแข่งขันร่ายรำไหว้ครูมวยไทยและมวยไทยแบบโบราณนะครับเป็นการต่อสู้อย่างไรนะครับเราก็จะได้รับชมนะครับ